นี่คือเรื่องราวของหนังสือ หรือเป็นเรื่องราวว่าจะเขียนหรือจะตาย ว่าจะอ่านหรือจะตายก็ได้เช่นกัน
นี่ช่วยลองตายให้ฉันดูหน่อยสิ
เฮ้ยจะได้เรื่องแบบนี้ก็จริงเหรอไว้ทีหลังเถอะนะหมากำลังยุ่งพูดตรงๆนะไว้สักร้อยปีได้ไหม
ชาติหน้าก็ยังอยากเจอฉันอีกหรือยังไงไอ้หมานิสัยเสีย
แค่ฟังก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีรีบปฏิเสธแต่เนิ่นๆต่างหากแล้วอย่าให้คนเขาพูดสิ
เหรองั้นก็ขอโทษทีนะจะว่าไปก็ขอเปลี่ยนเรื่องหน่อยละกัน จะช่วยตายเพื่อฉันสักหน่อยจะได้มะ
เอาเปลี่ยนตรงไหนฟ้านั่นมันหน่อยตรงไหนไม่ทราบไม่ได้รู้สึกผิดเลยนี่หว่าใหญ่เอสสุดขั้วนมแบนยาฮ่าฮ่า ฮึบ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  ฮะเราเองก็เริ่มจะชินแล้วสินะ ขอแค่ไม่โดนสักอย่างก็ไม่ใช่ปัญญา
ยายอ่อนหัดนะยะ
ว้าวว้ายอันตรายนะเดี๋ยวก็ตายกันพอดีหรอกปะท่อ
ก็ตายซะสิเจ้าหมาห่วย
ฮะเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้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 ยตัวผมฮารุมิคาซุฮิโตะนั้น
บ้าสนิทไปเลยสินะเจ้าหมาโง่
ไม่ได้บ้าธรรมดาหรอกนะถ้าเรื่องอ่านหนังสือนี่บ้าเข้าเส้นเลยแล้วผมก็ไม่ใช่หมาธรรมดาหรอกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้น่ะยังเป็นคนอยู่เลย
刺激ナンバーワン過激なんだ。この打鍵、誰が支配者か教えてあげるわ。
黙れ貧乳。
狩りの時間よ、ハサシロ。お仕置きタイ
ハサミやめて。
ム。
てかお前らさっさと本を書け。
本心がワンダワンダうるさい。気持ちよさだけ信じてろ。
ほとばしる万の歓迎、余震がデンジャデンジャ高まる。うるさい恋と理性は仲悪いの勝ち。
愚かしき夢見て眠れ。また始まる
終わらぬため
人の下がりは逆らえるさ。痛くなればなれば強い、そして強くなるよ。負けない気持ち見せたら何かがわかるよ。痛くなればなれば強い、そして強くなるのさ。君の運命変えるものは吐かずも言葉の力。
本は読んどけ。
ตอนที่หนึ่งหมาเดินก็อาจโดนไม้
หนังสือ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 
นี่ค่ะ point card
<laughs> กลับมาแล้วครับ ช่วงหน้าหนาวตอนม สาม เพราะเหตุผลเกี่ยวกับงานของพ่อก็เลยต้องย้ายไปอยู่โอคายามะกันทั้งครอบครัว ดีละแต่ว่าผมคัดค้านแบบหัวชนฝา เพราะว่าที่นั่นน่ะวันที่หนังสือวางตลาดอาจจะล่าช้าก็ได้ และด้วยเหตุนี้ ผมก็เลยเคลียร์เงื่อนไขที่ตกลงกับพ่อว่าต้องเรียนต่อในโรงเรียนชื่อดังที่สอบเข้ายากเย็นได้สำเร็จ และอยู่ที่โตเกียวตามลำพัง อาคิยามะชิโนบุ นักเขียนคนโปรดของผม เมื่อไม่กี่ปีก่อนคนคนนั้นเป็นนักเขียนยอดนิยมที่ปรากฏตัวดุจดาวหาง อย่าว่าแต่เพศเลย เพราะไม่เปิดเผยแม้แต่ตัวจริง ส่วนผลงานนั้นมีตั้งแต่ เอส เอฟ ไปจนถึง Love Comedy แต่งเนื้อเรื่องได้อย่างอิสระ ผลงานสร้างชื่อซีรีส์บาปมหันต์นั้น จะบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตของผมก็ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แต่ว่านับจากเล่มล่าสุดมาร่วมปีเล่มสุดท้ายของซีรีส์ที่ชื่อว่าตัณหาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่วางตลาด ถ้าไม่ได้อ่านเล่มนั้นใครมันจะตายตาหลับ เฮ้ย หนังสือเล่มใหม่ของอาคิยามะชิโนบุ พ่อบ้านขาวกับจักรพรรดิอาหรับ ไม่นึกเลยว่าจะเป็น บี แอล เปิดโลกใหม่อีกแล้วนะเนี่ย ขนาดรู้ทั้งรู้ยังอดใจเต้นตามไม่ได้เลยอ่ะฮะ หรือว่าเราจะได้เปิดโลกใหม่อีกคนละเนี่ย เอาละ อ่ะเอา เอ๊ะ เฮ้ยกระเป๋าตังค์ไม่มี
รีบๆเอาออกมาสิวะ
อ่ะฮะ เฮ้ยเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
เอามาเอามาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวโกหกนะปล้นร้านเหรอเฮ้ย
ลุกขึ้นมา พวกแกน่ะลุกขึ้นมา
เออเออครับเฮ้ย ไอเหตุการณ์เกินคาดนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่าพวกแกเหรอ อ่ะฮะเออ เออเออ อ๋อ
แล้วแกมัวทำอะไรอยู่ฮะ ลุกสิเฮ้ย น่ะ ยังเฉยลุกสิ เฮ้ยลุกสิวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมทำไมทำไมเราถึงทำแบบนี้
เฮ้ย
ทำไมทำไม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะอะอะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะ อ้าวเอ๊ะเออ เออ โกหกนะ นี่เรา นี่เรา ตายแล้วงั้นเหรอ คุณพ่อคุณแม่ ธามะ
พี่คาซูรีบๆตื่นเร็วสิ แกงกะหรี่เสร็จแล้ว
มาโดกะ
แกงกะหรี่วันนี้น่ะ
ฮารุมิคุงอ้าวนี่ service นะ
ท่อคุณพ่อคะ
ลุงซากุระ
ขอโทษนะคะที่ฉันแย่งอากาศหายใจ ขอโทษนะคะที่ยังไม่ตาย
ฮามิ ฮะ อาคิยามะ ชิโนบุ ไม่นะ ฉันไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันยังมีหนังสือที่อยากจะอ่านอยู่นะหนังสือที่อยากจะอ่านนะหนังสือที่อยากอ่านนะ นั่นมัน ถ้าไม่ได้อ่านเจ้านี่ถ้ายังไม่ได้อ่าน ถ้าไม่ได้อ่าน ถ้าไม่ได้อ่าน ใครมันจะตายตาหลับ เอ๊ะ ฮะ
โอ้ฟื้นแล้วเหรอเนี่ยเจ้าตูบ
ที่นี่มัน เฮ้ยยังไม่ตายเรายังไม่ตายเหรอคืนชีพแล้วเหรอเราแค่นี้ก็อ่านหนังสือได้แล้ว
แข็งแรงดีแล้วนี่นางั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาอะไรให้แกกินนะเจ้าตูบ
เจ้าแอฟโรนั่นพูดอะไรของเขาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะมาเรียกชาวบ้านว่าเจ้าตูบเจ้าตูบอยู่ได้อ่ะ ฮะ หมาตัวนั้นมันที่เราเห็นเมื่อกี้ ฮะ เอ๊ะเฮ้ยโกหกนะเดี๋ยวนี้ฉันเป็นหมาเหรอฉันเป็นหมาเหรอ
เฮ้ย
I love you もっと魔法かけちゃえ。わかってこの片思い星に照らされて私たちは。
พอลองเรียบเรียงเรื่องราวที่แอบฟังจากเจ้าแอฟโรดูแล้ว เราโดนเก็บมาตอนที่อยู่กลางสายฝน ถึงได้มาอยู่ที่ร้านนี้ล่ะนะ แต่ นี่ก็เกินคาดหมายเหมือนกันนะกำเนิดใหม่กลายเป็นหมาเนี่ยไม่ละเรื่องนั้นยังพอว่าทำใจให้ได้ตั้งเนิ่นๆดีกว่านะเพราะไอ้ที่เป็นปัญหาจริงๆอะก็คือเรื่องที่ไม่ได้อ่านหนังสือมาเป็นอาทิตย์แล้วต่างหากเล่า ฮะโอ้แอปโรรสนิยมมันเจิดเหมือนกันนี่นา เฮ้ยแต่ว่านะอยู่ตรงนั้นฉันอ่านไม่ได้มามะมาทางนี้เลยแพ้
หืม ดีจริงๆเห็นแข็งแรงดีแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
ไม่ใช่โว้ยแอปโรแกน่ะเป็นคนดีนะแต่ไม่ใช่แบบนี้
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยดีกับผีอะสิ เราอ่านหนังสือในร้านนี้จนหมดทุกตัวอักษรแล้วอ่ะของใหม่น่ะ ใครก็ได้เอาของใหม่มาให้อ่านทีสิไม่สิหนังสือหนังสือ อยากอ่านหนังสือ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 อากิยามาจิโนบุอากิยามาจิโนบุอากิยามาจิโนบุ อะหือฮะ
รอนานหรือเปล่า นางเอกออกโรงแล้วล่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
เอ๊ะ หืม
นายเองเหรอ
หา
นายเองเหรอ
ผู้หญิงคนนี้อะไรของเขาฟะ
หมาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
ขอโทษนะครับแต่เจ้าหนูนี่ร้านเราไม่ขาย
อืม อืมเหรอ ไม่จริง
แล้วตกลงว่าเท่าไหร่
เออแล้ว นี่มันอะไรกันอย่า
ก็เพราะว่านายเนี่ย
ว้ายว้าย
ตายซะ
อย่า ตายเลยเหรอ
หนวกหูจริงหุบปากสิเดี๋ยวก็คลิปซะหรอก
คลิปอะไรคลิปตรงไหน
ก็บอกว่าอย่าเห่ายังไงแล้วไอ้หมามันกระเทือนในหัวนะไอ้หมาหุบปากแล้วพูดนะเป็นไหมไอ้หมาหรือว่าอยากจะหุบปากไปชั่วนิรันดร์เลยล่ะ
เฮ้ยสีโซเป็นบ้าเลยหุบปากแล้วมันพูดได้ซะที่ไหนกันเล่า
ตายจริงถ้าจะทำก็ทำได้นี่นา
เอ๊ะว่าไงนะ เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้เปล่งเสียงสักแอะเลยอะ
งั้นฉันจะอธิบายแบบง่ายๆขนาดที่ว่าหมาฟังยังเข้าใจละกัน ฉันน่ะเหมือนจะรู้เรื่องที่นายคิดหรือว่าพูดอีกอย่างใจนายน่ะเหมือนฉันจะอ่านได้ด้วยล่ะรู้หรือเปล่าล่ะ
หา หาอีกที
ก็บอกว่าหนวกหูยังไงล่ะไอ้หมาแข็งเนี่ย
โอ้โหปล่อยฉันไปเถอะ
โอ้ยโถ่ไอ้หนวกหูจริงๆนะไอ้หมาห่วยนี่
เอ้ยแล้วไงกลายเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้สินะแต่เสียงนายมันก้องอยู่ในหัวฉันมาหลายวันแล้วด้วยละ แล้วพอหาต้นเสียงเจอก็ไปถึงร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นพอดีเลย
เอ้ยขอร้องละครับอย่าอ่านเลยนะอย่าอ่านเลยได้โปรด please
ก็เพราะแบบนี้แหละขอถามหน่อยสิ
เอ๊ะ
คนที่โหวกเวกโวยวายในหัวฉันน่ะคือนายใช่ไหมคะไหนตอบมาซิว่า yes หรือ no
เอ๊ะ
เหลือเวลาอีกห้าวิสี่สามสองหนึ่ง
เอ้ยไม่สิงั้นจะจะจะ คือเอองั้น yes yes
เอางั้นจะเริ่มการลงทัณฑ์แล้วนะคะ
เอาเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยมาสุวิสัยนะไม่เจตนาเลยสักติดช่วยทำใจให้กว้างหน่อยสิจะว่าไปแล้วก็ครับครับครับงั้นขอถามบ้างดิ
ไม่อยากฟังอย่าบ้าเรีย
เออนี่เธอเป็นเด็กเหรอเฮ้ยตกลงว่าเธอเป็นใครกันแน่นะเนี่ย
ก็เอาเถอะนะจะบอกให้ก็ได้ชื่อของฉันคือนัสึโนะคิริฮิเมะส่วนอาชีพก็ผู้หญิงยังไงล่ะ
อย่ามาพูดสำเนียงสปายสาวนั่นหล่อน
อายุก็เพิ่งจะยี่สิบและสัดส่วนจากบนก็เก้าสิบสอง ห้าสิบแปด แปดสิบห้า
โอ้โหเชงกระเดะก้าวฉิบฉอง <laughs> คงรู้สินะว่าฉันคิดอะไรอยู่
หนวกหูอย่าหุบปากไปซะ
แล้วเธออ่านความคิดสัตว์อื่นได้ด้วยเหรอ
ขนาดจะได้ยินยังไม่เคย
เรารู้จักมนุษย์คนอื่นที่มีชะตากรรมแบบเดียวกับฉันอีกมา
ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
แล้วเธอฟังฉันรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อยากจะฟังก็ตกลงเอาเป็นว่า ตายซะ
วกกลับไปตรงนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
นั่นก็เพราะว่าอยากเห็นหมาบ้าโดนผ่ากระเพาะ
เออแงกแงกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ต่อจากโจรร้านก็ยายสาวกันไกลปริศนาเหรอ
โจรเหรอ นายพูดถึงอะไรอะ
ไม่อะก็แบบว่า นี่เธอที่อยู่ในร้านตอนนั้น แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นหมาไปเรียบร้อย แต่เธอคงไม่เชื่อสินะเรื่องแบบนี้น่ะ
ทำไม
เอ๊ะ อ้าวอ้าวเฮ้ยแล้วเธอจะไปไหนอ่ะเฮ้ย ไปเฉยเลยแล้วให้ต้องแต่งงี้เนี่ยนะ
อืม เป็นไง
พูดถึงอะไรไม่ทราบ
ก็ฉันถามว่าเห็นฉันในสภาพนี้แล้วไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอยังไงล่ะเจ้าหมาลามก
อ๋อฉันมีอารมณ์กับนิยายปลุกใจเสือป่าอย่างเดียวเน่ะไม่สนใจของที่มีรูปร่างหรอกไปเป็นตัวหนังสือก่อนแล้วค่อยมาถามกันใหม่กันแล้วกัน รูปร่าง ก็ไม่มีนี่เนอะ อย่าหายอีกแล้วแอกโอ้โห
แล้ว
โอ้ย
แล้วยังจำเป็นต้องใช้อะไรอีกหรือเปล่าล่ะ
หาอยู่ๆถามอะไรของเธอน่ะ
สารรูปแบบนั้นน่ะคงไม่มีที่ไปใช่ไหมจะอยู่ที่นี่สักพักก็ได้นะ
เออจริงโอ
อะไรแล้วทำหน้าทำตาสะโง่เชียว
ใจดีเกินไปจนชวนให้ระแวงอะดิ
เอ๊ะกรรไกรอะกรรไกรอยู่ไหนเนี่ย
ก็เธอน่ะยังตั้งใจจะฆ่าฉันจนถึงเมื่อกี้นี่เลยไม่ใช่เหรอ
กรรไกรอะ จะว่าไปเนื้อหมานี่อร่อยหรือเปล่านะ
โอ้ยขอโทษครับผมเชื่อแล้วครับ เฮ้ย แต่ที่จริงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะว่าจะทำยังไงต่อไปดี แต่ก็น่าสงสัยอยู่ดีแล้วนะเฮ้ยอีกแล้ว
หม้อไฟหมาเนี่ยฟังดูน่าอร่อยดีเนอะ
โอ้ยอย่าเลยครับผมผิดไปแล้วแต่ เธอเชื่อเรื่องที่ฉันเล่าจริงๆเหรอเนี่ย
ก็นะจะยอมเชื่อกันละกันแล้วนึกออกหรือยังว่าต้องใช้อะไรอีกอะ
อืม หนังสือ
แบบนี้แหละพอใจไหม
โอ้โหโอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห สวรรค์เหรอเนี่ยตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนี่ฉันตายแล้วเหรอเอาจริงดิว้าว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 ไม่อะใครจะไปสงบไหวอะสุดยอดไปเลยเธอที่สุดยอดเลย
ก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอสงบสติอารมณ์หน่อยสิ
wonderful
ก็ดีแล้วแหละนะที่ถูกใจนาย
แหม wonderful จริงๆนะเนี่ย wonderful ขนาดหมายังรู้เลยอะ
คนเขาอุตส่าห์ไม่พูดแล้วแท้ๆนะเนี่ย
ว่าแต่ว่าที่นี่น่ะบ้านเธออย่างนั้นเหรอ
เรียกว่าบ้านไม่ได้ละมั้งมันเป็นแมนชั่นน่ะ
หรือว่าเธอจะเป็นมหาเศรษฐีอะ
อืมผู้จ่ายภาษีลำดับต้นๆเลยล่ะ
โอ้มีหนังสือของอาคิยามะชิโนบุครบทุกเล่มเลยนี่นาโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
แต่จะว่าไปนายน่ะเรียกชื่อฉันด้วยสินะ
หาเฮ้ยพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็นายเรียกฉันที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เรียกซะหน่อยชื่อนัสึโนะคิริฮิเมะน่ะเพิ่งจะได้ยินเมื่อกี้นี้เองนะ
ไม่ใช่ชื่อนั้นอาคิยามะชิโนบุต่างหากเล่า
ฮะ อาคิยามะชิโนบุ นักเขียนเหรอ
แล้วมันมีอาคิยามะชิโนบุคนอื่นด้วยหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่เออก็ชื่อเธอน่ะนัสึโนะคิริฮิเมะใช่ไหม
นัสึโนะคิริฮิเมะน่ะชื่อจริง อาคิยามะชิโนบุน่ะนามปากกา
เอ๊ะ
นักเขียนน่ะนะเขามีนามปากกากันทั้งนั้นแหละ เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้เลยหรือยังไงไอ้เจ้าหมาห่วย
อืมไม่ดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโกหกใช่ไหมเอ๊ะงั้นก็แปลว่าเธอน่ะเหรอเธอเองเหรออาคิยามะชิโนบุ ยังไงก็รีบเขียนตันหาสักทีสิเฮ้ย
เป็นหมามารยาททรามขึ้นมาเลยนะ
และด้วยเหตุนี้เองตอนนี้ผมก็เลยได้มาอยู่กับนักเขียนมือทองอาคิยามะชิโนบุไปโดยปริยาย และเธอก็เป็นคนคลั่งงานเขียน
ข้าวเสร็จแล้วนะ
แล้วเรื่องที่ผิดคาดนิดหน่อยคืออาหารและงานปัดกวาดเธอทำงานบ้านได้ทุกอย่างเลยอ่ะ อืมอร่อยแฮะแถมเล่นกีฬาได้ทุกชนิดเลยอ่ะ
เยี่ยมเลยนี่นัสึโนะคุง nice form and nice punch
คุณมุนะคาตะเท่สุดๆเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โห จุกแหม่
โอ้โหอะไรฟะน่ะ
โคตรมาก
เล่าร้อนจนชวนอึดอัดแถมอากาศรอบตัวพวกนั้นก็ร้อนกว่าปกติตั้งห้าองศาน่ะ
เฮ้ย
ไม่นึกว่าจะถนัดวิชาต่อสู้ด้วยนะเนี่ย
ก็ถ้าหากรู้เอาไว้บ้างก็น่าจะเขียนหนังสือได้สนุกกว่าการไม่รู้อะไรเลยจริงไหมล่ะ
ทุกอย่างนี่เพื่อหนังสืออย่างนั้นเหรอ
แน่อยู่แล้วสิเพราะว่าวิชาต่อสู้นะนะโดนหยิบเอาไปใช้กันบ่อยจะตายถ้ามีนักสู้ที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือที่ฉันเขียนแล้วล่ะก็คงวิเศษดีออก
นี่เธอตั้งใจจะเปิดเคล็ดวิชาตำรับบุรพาไร้พ่ายหรือไงเนี่ย
การที่หนังสือของตัวเองกลายเป็นแรงบันดาลใจคนแต่งก็เป็นสุขแล้วล่ะ
อืม แต่ยังไงก็เถอะอกเธอไม่เห็นเด้งเลยเนาะ ว่าแต่บางทีอาจได้ตายอีกรอบมั้งเรา
ข่าวต่อไปครับ เกี่ยวกับคดีสังหารนักเรียนม.ปลายในร้านอาหารกลางเมือง คนร้ายยังคงลอยนวลอยู่
ฮะ
ทางตำรวจนั้นได้ออกหมายจับนายนากาฮาระโทจิ ซึ่งเป็นฆาตกร และตามหาเบาะแสอยู่ครับ เราจะไปดูยังจุดเกิดเหตุกันนะครับ คุณซาราอิครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ผู้เคราะห์ร้ายพักอยู่นะคะ
ใช่ ห้องหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหอซูมิยะ
สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้คนร้ายกำลังหลบหนีพร้อมกับอาวุธปืนในเมืองชินอินาบะตอนนี้
เฮ้ยจะว่าไปแล้ววันนั้นทำกระเป๋าสตางค์ตกนี่นา ในนั้นมีกุญแจห้อง
ตำรวจจึงออกตรวจตลอด
เออใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
มี point card ของร้านหนังสือฮอนดะด้วย
หากไม่มีความจำเป็นกรุณาหลีกเลี่ยงการออกนอกเคหสถานในยามวิกาลด้วย
เก็บจนเกือบจะเต็มแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
นะคะ
งั้นเราพักโฆษณากันก่อนนะครับ
แท้ๆ เป็นหนึ่งวันที่เลวร้ายจริงๆนั่นแหละ
อืม กระเป๋าตังค์ของผู้เคราะห์ร้ายนั่นแหละเลขห้องล่ะ หนึ่งศูนย์สอง ไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งหรอกเหรอ เหรอ เข้าใจแล้วล่ะ
เฮ้ยไงเป็นเคบับอะ
ถ้าหากว่าทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปข้างนอกกันนะ
หา ไปไหนอะ
ไปตัดสินให้รู้ดำรู้แดง
หา หอสุมิยะเหรอ ทำไมอะ
ไปกันเถอะ
ฮะเฮ้ยรอเดี๋ยวสิ เฮ้ย
ソーダポップなため息、胸の奥が騒がしいね。私恋してる。ベビーキスな唇、ずっと前から準備中。早く大好きって言いたくて、これは自分史上一番のスクープだよ。君と会って私今最高に輝いてるんだ。レモネードスキャンダル、特別な恋は慎重にしたいのに心隠しきれない。レモネードスキャンダル、思いだけじゃないでしょ。ねえそれからまだ二人も知らないし、忘れられない秘密の始まりかも。
แล้วทำไมต้องเป็นเคบับอะ
อยู่ดีๆก็อยากกินเลยเผลอซื้อเครื่องมาทำนะสิ
อย่าซื้อด้วยความเผลอสิเฮ้ยแล้วไปซื้อมาจากไหนจากอาคิบะหรือไงว่าแต่ไอ้เครื่องนี้มันกี่หมื่นเยนเนี่ย
สามแสนเยนเห็นจะได้มั้ง
โอ้แพงจัง
มีมันฝรั่งทอดห้าส่วนแปดสิบด้วยนะ
มีของแบบนั้นด้วยเหรอ?